ครับสวัสดีครับมาดู มุมมองศิลปะอีกมุมหนึ่งแล้วกันสำหรับลายหมวกกันน็อกนะที่เอามาอยู่ในตัวรถมอเตอร์ไซค์ โฉมใหม่ body ใหม่ซึ่งเป็นรถทรงที่ผมเพิ่งออกแบบไป เดี๋ยวรอดูแล้วกันครับขึ้นอยู่กับรถคันไหนเดี๋ยวผมจะรีวิวอีกทีหนึ่งอันนี้ให้ดูแบบคร่าวๆนะสั้นๆก่อนก็คือหน้ากากตัวยอดนิยมนะครับพร้อม paint สีลายหมวกกันน็อก แล้วก็ถังน้ำมันปีเนียมพร้อม paint สี ท้ายไฟเบอร์ตัวแต่งไอ้ท้ายเรซินตัวใหม่เป็นตัวเป็ดสั้นสำหรับรถแข่งโดยเฉพาะ แล้วก็ฝาเครื่อง สวยๆแบบนี้เลย ตามลายครับเนี่ย อันนี้ฝาไฟนะครับ นี่ประมาณนี้เลย โอเคครับเดี๋ยวยังไงฝากติดตามผลงานทางร้านเคคัลเลอร์ในช่วงเวลา ต่อไปที่ประกอบรถไม่ต้องแปลกใจครับเดี๋ยวนี้มันเป็นดาราไปแล้วแม่งผ่านโคตรบ่อยเลยถ่ายเมื่อไหร่มันจะต้องมีมันเมื่อนั้น โอเคครับเดี๋ยวฝากผลงานด้วยกันรอชมตอนรีวิวที่รถโอเคครับ